สวัสดีค่ะ วิชาสังคมศึกษาวันนี้ เทอมที่ 2 แล้วนะคะ ปีการศึกษา 2564 คำชี้แจงก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ วันนี้คุณครูจะขึ้นสาระที่ 5 เรื่องภูมิศาสตร์ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านหนังสือเรื่องสิ่งต่างๆรอบตัวเราก่อนที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือหน้าที่ 68 69 70 และ 71 ครูมีคลิปเพิ่มเติมให้นักเรียนดูด้วยนะสำหรับชั่วโมงนี้ไม่มีงานให้ทำและเราจะเรียนกันในหนังสือเล่มนี้เพิ่มเติมไปด้วยนะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ฟังชื่อแล้วน้องๆหลายๆคนอาจจะยังสงสัยว่าคืออะไร สิ่งแวดล้อม แล้วสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยอะไรบ้าง ไม่ยากเลยนะคะน้องๆ เพราะสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เช่น ห้องเรียน รถมอเตอร์ไซค์ ถนน น้ำตก แม่น้ำ ทะเล ป่าชายเลน เป็นสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นค่ะ แต่สิ่งแวดล้อมที่น้องๆเจออยู่ น้องรู้หรือเปล่าว่า อันไหนเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และอันไหนมนุษย์สร้างขึ้น เรามาติดตามเรื่องราวในคาบนี้กันค่ะ
เอ๊ะ วันนี้พลอยอยู่ที่ไหนนะ มีใครรู้บ้างคะ ให้น้องเลือกดูจากภาพนะคะ ว่าตอนนี้พลอยอยู่ที่ไหน เรามาดูสิ่งที่อยู่รอบตัวพลอยกันนะคะน้องๆ มีกระดานดำ โต๊ะ เก้าอี้ หนังสือ และดินสอ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งแวดล้อมค่ะ ในภาพนี้ล่ะคะ เพลินกำลังอยู่ที่ไหนเอ่ย ให้น้องเลือกดูจากภาพนะคะ ว่าตอนนี้เพลินอยู่ที่ไหน เพลินกำลังอยู่ที่ริมทะเล ลองดูสิคะน้องๆ ว่ารอบตัวเพลินมีอะไรบ้าง รอบตัว ชายหาด ต้นไม้ ทะเล ภูเขา และหอย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมเช่นกันนะคะ แล้วภาพนี้พัดอยู่ที่ไหนคะ ให้น้องเลือกดูจากภาพนะคะ ว่าตอนนี้พัดอยู่ที่ไหน พัดกำลังอยู่ในสนามเด็กเล่น น้องๆคงจะคุ้นเคยกันดีนะคะ แล้วรอบๆตัวพัดมีอะไรบ้างนะ มีใครรู้บ้างคะ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวพัดประกอบด้วย เครื่องเล่น ต้นไม้ ดอกไม้ ลูกฟุตบอล ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งแวดล้อมเช่นกันค่ะ
น้องๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันคือ ประเภทที่1สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นทะเล แม่น้ำ ภูเขา ป่าไม้ สัตว์ น้ำตก ป่าชายเลน เป็นต้น ประเภทที่2สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้น เช่น รถยนต์ เก้าอี้ ดินสอ ลูกฟุตบอล บ้าน ถนน โรงงาน เป็นต้นค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆลองช่วยกันคิดและแยกแยะสิ่งแวดล้อมรอบตัวน้องๆ มีอะไรบ้างเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติบางชนิดใช้แล้วอาจหมดไปได้ เช่น ป่าไม้ เพราะเรามีการตัดไม้ทำลายป่ากันมากขึ้น และถ้าเราไม่ช่วยกันปลูกป่าเพิ่มเติม หรือใช้อย่างประหยัด ป่าไม้ก็จะลดน้อยลงและหมดไป เราจึงต้องมีการปลูกต้นไม้ทดแทนในส่วนที่เราได้ใช้ไป เพื่อให้ป่ามีไม้เยอะเหมือนเดิมค่ะ
เอาละค่ะน้องๆ ได้ทราบถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวแล้ว น้องๆคงจะสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวน้อง ภาพใดเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และภาพใดคือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้น เรามาร่วมสนุกกันอีกสักกิจกรรมนะคะ
ดูคลิปจบแล้วชั่วโมงหน้าเรามาทำแบบฝึกหัดทบทวนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ